ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา
คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาค่ะรายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กับสถานีวิทยุจส.100นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจซึ่งเกี่ยวเนื่องกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงปลายพฤศจิกายนที่ผ่านมาสำนักงานกปร.จัดแถลงข่าวงานเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาราชินีศรีแผ่นดินนะคะโดยนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธาน มีการกล่าวถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีต่อพระสกนิกรไทยทุกหมู่เหล่าตลอดกว่า 60 ปี พร้อมทั้งเล่าถึงประสบการณ์ที่ได้รับจากการตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมทหารถึงแนวชายแดนที่อำเภอตาพระยานะคะเชื่อกันว่าหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ว่าน่าประทับใจ อย่างไรบ้างเราไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ขอให้พวกเราได้มองภาพกว้าง และย้อนลึกย้อนไกลไปถึงเมื่อ 60 ปีที่แล้ว ว่า ในช่วงที่ เสด็จ เถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ครองราชย์ครองแผ่นดิน ทรงดำรงตำแหน่ง พระอิสริยยศเป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของราชวงศ์จักรีนั้น ประถมพระบรมราชโองการ ของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 9 เมื่อช่วงที่เสด็จขึ้นครองราชย์ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม สำหรับประเทศของเรา ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ทรงเลือกที่จะเป็นพระมหากษัตริย์อีกแบบหนึ่ง แบบที่ต้องเหน็ดเหนื่อย แบบที่ทรงลงมาดูแลพี่น้องประสบนิกรของท่านซึ่งอยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกล ในเรื่องที่สองที่อยากจะ ชี้ให้พวกเราเห็นก็คือว่า คำว่าภูมิรัฐศาสตร์ ถ้าท่านที่สนใจเรื่องนี้นะครับ ก็คือคำว่าภูมิประเทศกับรัฐศาสตร์ บวกกันเป็นภูมิรัฐศาสตร์ พื้นที่ Southeast Asia หรือเอเชียอาคเนย์นั้น ถือว่าเป็น heartland เป็นหัวใจของทวีปเอเชีย นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาบรรจบตรงที่ ความสำคัญทั้งหลายเกิดขึ้นจากเอเชียอาคเนย์ ความสำคัญหลายเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเป็นแนว พระราชดำริไว้ ให้ ฝ่ายความมั่นคง ที่ขอบชายแดนของเรานั้น จะมั่นคงได้ ก็ด้วยรั้วที่มีความแข็งแรง รั้วในที่นี้ ถ้าเราตีความตรงไปตรงมาชัดเจนก็คือเป็นหน้าที่ของทหารเท่านั้นหรือ ส่วนหนึ่งทหารเป็นหลักนะทหารจะเป็นหลักเรื่องความมั่นคง ทหารจะเป็นหลักในเรื่องรั้ว แต่ก็ทรงทราบดีว่าลำพังทหารของเราประเทศของเราเป็นประเทศที่ไม่ได้มีกองทัพใหญ่โตอะไรนะครับเรามีไว้จำเป็นเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น แต่การป้องกันตัวถ้าเราใช้มากเกินไปก็จะไปกินกำลังทรัพยากรของงบประมาณแผ่นดิน มากเกินไปก็การพัฒนาด้านอื่นก็อาจจะด้อยไป เขาทรงแนะนำว่ารั้วที่สำคัญนอกจากทหารแล้วก็คือประชาชนพลเมืองที่ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการศึกษาพอสมควรแต่ที่สำคัญที่สุดคือมีความสำนึก ในบ้านเกิดเมืองนอน จึงทรงได้พระราชทานโครงการ ยามชายแดนไว้ให้ นะฮะ จากแนวพระราชดำริทางยุทธศาสตร์เรื่องนี้นะฮะถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของชาติบ้านเมืองของเรา ก็ได้พระราชทานส่งต่อมายังสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงรับ ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนตามพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความมั่นคงในครอบครัวขึ้นมีการศึกษา มีอาหารการกิน ในการบริโภคขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่ช่วยดูแลรักษาป่า หรือคืนผืนป่าให้กับแผ่นดินจึงก่อเกิดโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการสถานีเกษตรที่สูง โครงการคลังอาหารของโลกและของภูมิภาคนี้ก็คือ ฟาร์มตัวอย่าง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุมีผลหรือว่า ไม่มีตรรกะสนับสนุนอยู่เบื้องหลังมีทั้งสิ้น แนวคิด หลักคิดต่างๆนั้น ได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งสิ้นนะครับ ในเรื่องที่สามที่อยากจะเล่าสู่กันฟังซึ่งผมคิดว่าหลายท่านในที่นี้ เมื่อปี 2526 ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เป็นความเป็นความตายส่วนหนึ่งของประเทศไทยในช่วงที่ว่า กองทัพเวียดนามนั้นได้เข้ามายึดครองประเทศ กัมพูชาอย่างเบ็ดเสร็จนะครับ มีกอง ทหารบก กอง ทหารบก อยู่ในพื้นที่กัมพูชาหลายแสนคนนะครับทั้งกองพลยานเกราะ กองพลปืนใหญ่ ทหารราบเต็มพื้นที่กัมพูชาจ่อมาอยู่ที่ชายแดนด้านปราจีนบุรีในขณะนั้นบัดนี้ก็เป็นอำเภอ สระแก้วไปแล้ว พื้นที่ที่ล่อแหลมที่สุดในช่วงนั้นคืออำเภอตาพระยา และเผอิญผม รับราชการเป็นนายอำเภออยู่พอดี ในปี 2526 นั้น กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ได้รับมอบภารกิจให้ขึ้นไปรักษาแนวชายแดนสลับกันทุกปีนะครับบางปีก็พล1บางปีก็พล2บางปีก็พล9สลับกัน3กองพล ในปีนั้นเนี่ยกองพล ทหารราบที่2เขามอบให้กรมทหารราบที่21รักษาพระองค์ขึ้นไปทำหน้าที่ รักษาแนวชายแดน ก็ประจวบเหมาะพอดีว่าหน้าแล้งนั้นน่ะ ทหารเวียดนามก็ส่งกองพลรถถังเข้ามาประชิดติดชายแดนเลย ก็ถือว่าร่อแหลมมาก นะมีการระดมยิงปืนใหญ่เข้ามามากตกในพื้นที่ บริเวณอำเภอตาพระยาวัฒนานครอรัญประเทศเนี่ยทุกวันในช่วงฤดูแล้งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเอากระสุนปืนมาจากไหน แต่เท่าที่ผมมีเพื่อนสนิทเป็น ทหารปืนใหญ่ก็เล่าให้ฟังด้วยความหนักใจว่าช่วงนั้นกระสุนปืนใหญ่เราก็ผลิตไม่ทันเหมือนกันเรามีโรงงานผลิตก็จริงแต่เราผลิตไม่ทัน ก็เป็นความเป็นความตายอยู่จนกระทั่งเราก็ได้รับความช่วยเหลือจากมิตรประเทศส่งเรือ บรรทุก กระสุนปืนมาลอยลำอยู่ในอ่าวไทยว่าถ้าจำเป็นก็ให้ยืมก่อนได้แล้วใช้กันที่หลัง ในปีนั้นเช้าวันหนึ่งนะครับผมก็ได้รับ โทรศัพท์ปลุก จากเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นนายทหารระดับผู้บังคับกองพันว่า วันนี้อาจจะมีเหตุการณ์พิเศษขอให้นายอำเภออยู่ในพื้นที่ แล้วก็เตรียมตัวให้ดี ผมก็ไม่ทราบว่าอะไร แต่พอตอนสักบ่าย 2 โมง ก็ชัดเจนว่า จะมี VIP เข้ามาในพื้นที่ก็ไม่ทราบว่า VIP จะมาทางฮอก็สมมติก็มาทางฮอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้การทหารสูงสุดสมัยนั้นท่านพลเอกสายหยุดเกิดผลก็จะมาเยี่ยมเราเดือนละ 2-3 ครั้ง ท่านพลเอกอาทิตย์กำลังเอกก็จะมาเยี่ยมทหารของท่าน เดือนละ 2-3 ครั้งเช่นกันเมื่อในช่วง3-4 เดือนในช่วงหน้าแล้งนั่นน่ะ ก็มาทางฮอทั้งสิ้น จนกระทั่ง มีความชัดเจนว่า จากถึงผมนะครับผมกับท่านผู้กองพันท่านนั้นน่ะ ว่าท่านผู้ใดจะมา ผมจึงเดินทางจากตาพระยา มารอที่อรัญประเทศ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จ จากพระตำหนักสวนจิตรลดาลโหฐาน พระราชวังจิตรลดาลโหฐาน ด้วยขบวนรถ เคลื่อนไปโดยรถนำเนี่ย รถนำก็ดีราชองครักษ์ก็ดี ผู้ติดตามถวายความปลอดภัยก็ดีไม่ทราบเลยว่าจะเสด็จไปไหน ท่านรับสั่งว่าจะไปไหว้พระที่วัดโสธรฉะเชิงเทรา พอจนจะถึงฉะเชิงเทราก็บอกว่างั้นไปกบินกันแล้วกันจะไปดูพื้นที่แถวกบินบุรีขบวนรถก็ต้องนำไปเรื่อยโดยที่ไม่ทราบจุดมุ่งหมาย จนกระทั่งถึงกบินก็รับสั่งว่าเอาไป วัฒนานครหน่อยเถอะไม่ได้ไปนานแล้ว เจ้าหน้าที่ฝ่ายรปภ.หรือราชองครักษ์พอเริ่มทราบว่าขบวนรถเนี่ยเริ่มหันทิศทางไปทางตะวันออกมากขึ้นเรื่อยๆใกล้วัฒนาใกล้อรัญประเทศไปทุกที จึงได้วิทยุแจ้งไปยังพลเอกอาทิตย์กำลังเอก นะฮะ แต่กว่าที่จะถึงวัฒนานครเนี่ย พอพลเอกอาทิตย์ท่านทราบ อันนี้เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังที่หลังนะครับประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว ท่านก็สั่งให้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2ให้ พูดตรงๆว่าสกัดขบวนไว้ตรง หน้า กองพันทหารราบที่12สมัยนี้เป็นกองพันหรือกรมทหารราบที่12ก่อนเข้าตัวตลาดอรัญประเทศ ท่านก็ไปยืนเอารถขวางถนนไว้แล้วก็ไปยืน พอรถไปที่นั่ง รถนำก็มาติดอยู่ตรงนั้น แล้วท่านผู้จัดการก็เดินไปถึงรถไปที่นั่ง แล้วก็ถวายรายงานตัว ท่านพระองค์ท่านก็ประทับอยู่บนรถ เปิด ไขกระจกลง ฟังการถวายรายงานจบ แล้วท่านผู้จัดการกองพลทหารราบที่2ก็กราบบังคมทูลว่า ข้าพเจ้าได้รับคำสั่งจากพลเอกอาทิตย์กำลังเอกให้ ถวายความปลอดภัยและอัญเชิญเสด็จ เข้าไปในสโมสรในกรมทหารราบที่12ซึ่งตอนนั้นเป็นแค่กองพันนะครับ แล้วก็ไม่เห็นควรที่จะ ปล่อยให้ขบวนรถพระที่นั่งเสด็จไปถึงตาพระยา ท่านผู้จัดการกองพลท่านนี้มาเล่าให้ฟังที่หลังว่า รับสั่งว่า นี่เป็นพระบรมราชโองการจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ฉันไปเยี่ยมทหารที่ตาพระยา ถ้าทหารเขาเสี่ยงเขาเป็นอะไร มีกระสุนมีกระสุนปืนใหญ่ตกมาในค่ายเขา ฉันก็ ไม่กลัว เป็นไงเป็นกันฉันจะไปเพราะเป็นพระบรมราชโองการจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านผู้จัดการจะขัดไหม ก็ท่านผู้จัดการก็เลยต้อง ทรุดเข่าลง ก้มลงกราบที่ถนน แค่นี้นะฮะจากนั้นก็ อัญเชิญเสด็จเข้าไปปรับรูปขบวนรถในค่ายที่สโมสรในค่ายเข้าห้องสงฆ์ แล้วก็ ยุบขบวนจากประมาณรถประมาณ15คันก็เหลือประมาณ3คัน บรรดานางสนองพระโอษฐ์ก็ทรงตัดเหลือประมาณ2คนเท่านั้นที่จะตามเสด็จไป ขบวนก็สั้นลงมาก ตอนเสด็จไปถึงตาพระยานั้นประมาณ5 โมงเย็นฮะจนจะโพล้เพล้แล้ว เป็นหน้าร้อนพระอาทิตย์ก็ตกช้าหน่อย เสด็จลงไปใน กองพันทหารราบที่2 ซึ่ง มีผู้บังคับกองร้อยหนุ่มผู้บังคับร้อยภาคสนาม ท่านหนึ่งชื่อผมคุ้นมากเลยตอนนั้น ร้อยเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุ้นๆนะฮะ เป็นหนึ่งในผู้ที่ถวายการรับเสด็จ ทางกองพันก็อัญเชิญเสด็จลงไปในห้องยุทธการซึ่งอยู่ใต้ดิน ขุดเป็นสนามเป็นสนามเพาะลงไปอยู่ใต้ดินและข้างบนก็มีบังเกอร์กระสอบทรายหลายชั้นมากคิดว่าถ้ากระสุนปืนใหญ่ตกลงมาก็คงจะพอช่วยได้บ้าง ก็ทรงรับฟังบรรยายสรุปถึงสถานการณ์ซึ่งผมทึ่งมากว่าห้องข้างล่างเนี่ยเป็นห้องยุทธการที่ ห้องยุทธการของสนามที่ทำได้อย่างดีนะครับมีระบบการ วางกำลังของฝ่ายเราอยู่ไหนยวนฝ่ายยวนอยู่ไหน กองพลรถถังที่1 2 3อะไรอยู่ตรงไหนปืนใหญ่อยู่ตรงไหนเขาทำได้ดีมากแล้วฝ่ายเราเป็นยังไงเนี่ยนะครับก็เข้าใจได้ง่ายผมเป็นพลเรือนผมก็เข้าใจง่ายมาก ก็ทรงซักถามทรงเป็นห่วงอยู่เป็นชั่วโมงนะฮะบรรยายเสร็จแล้วทรงรับสั่งถามอย่างละเอียด และทรงรับสั่งว่าฉันถามแทนพระเจ้าอยู่หัว ก็ผมก็รู้สึกชัดเจนว่าโอ้โหนี่คือ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยมาเยี่ยมทหารหน้าแนวอยู่ตรงนั้นและกองพันตรงนั้นเนี่ยห่างชายแดนประมาณ5 กิโล น้องๆทหารที่อยู่ตรงนี้คงทราบว่ากระสุนปืนใหญ่ยิงไปได้สมัยนั้นก็ปืน155 มิลลิเมตรก็ยิงได้ประมาณ30 กิโลแล้วมั้งแล้วโยนเขามีปืนดีกว่านั้นนะปืนรัสเซียนะยิงไกลและแม่นด้วยนะฮะ จากนั้นก็ทรงรับสั่งให้กำลังใจทหารซึ่งอยู่ในห้องยุทธการนั้นประมาณ9 คน ผมเป็นคนที่10นะที่ไม่ใช่ทหาร ก็ไม่ผมก็แต่งชุดอสนะฮะ สมัยนั้นชุดอสก็เขียวพรางเหมือนทหารนั่นแหละ ก็ไม่ทรงทราบว่าผมเป็นทหารว่าหรือเป็นพลเรือน แต่ไม่คุ้นหน้าเพราะว่า9 คนเนี่ยเป็นทหารที่เคยถวาย อารักขาเป็นทหารเสือ ก็จะทรงคุ้นเคยเกือบจะทั้งนั้น มีผมคนเดียวที่ไม่คุ้นเคยแต่ก็แต่งชุดอส ท่านผู้กองพันให้ลงไปเฝ้าด้วยข้างล่าง ในที่สุด ก็ ทำท่าว่าจะ ขอเสวยพระกยาหารเย็นที่นั่น เพื่อให้กำลังใจทหาร แต่ว่าท่านผู้จัดการกองพลบอกว่าคงไม่ได้หรอก เพราะควรจะกลับก่อนที่จะค่ำควรจะมืด ในที่สุดเนี่ยรถขบวนพระที่นั่งออกจากค่ายเนี่ยประมาณทุ่มครึ่งนะฮะ ค่ายนี่อยู่ห่างตาพระยาห่างที่ว่าการอำเภอผมแค่2 กิโล สรุปว่ารถพระที่นั่งทั้งหมดจะต้องวิ่งบนถนนสายสุวรรณศรเนี่ยจากตาพระยาไปอรัญญประเทศเนี่ยอีก48 กิโล ท่ามกลางความเสี่ยงของ พลตรวจการหน้าปืนใหญ่ที่จะระดมยิงถ้าเห็นขบวนรถ ท่านผู้จัดการกองพลบอกให้มืดก่อน พอมืดสนิทประมาณทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย รถขบวนทั้งหมดปิดไฟ แล้วผมจำได้ว่าเป็นเดือนมืดนะครับ รถพระที่นั่งวิ่ง48 กิโลท่ามกลางความมืด กลับไปสู่อรัญประเทศด้วยความปลอดภัยและโล่งอก เพราะนั้นผมก็ตามกลับไปด้วยไปส่งเสด็จที่อรัญประเทศก็ใจไม่สบายเลยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นวันนั้นนะครับ ไม่ดีแน่ อันนี้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย แสดงให้เห็นถึง พระราชฤทัยที่เด็ดเดี่ยวของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่โปรดเกล้าให้มีพระบรมราชโองการให้สมเด็จพระนางเจ้ามาเยี่ยมทหาร แต่เรื่องราวเหล่านี้เนี่ย ระยะหลังๆคนก็ลืมไปแล้ว ยกเว้น ทหารร21ทุกคนคงจะจำไว้เป็นตำนาน นะฮะจำไว้เป็นตำนานจริงๆถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในช่วงนั้นก็ตาม นะเป็นเรื่องที่ผมเองอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็ได้ซาบซึ้งในน้ำพระทัยอันห้าวหาญเด็ดเดี่ยวจริงๆ ของทั้งสองพระองค์ เป็นการตอบคำถามว่าทำไมปีหน้า ซึ่งมันปีสำคัญที่จะทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษานั้น อยากจะชวนพวกเราให้หลอมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่จะ เผยแพร่พระเกียรติคุณเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณเผยแพร่พระเมตตาคุณที่ทรงมีแต่ต่อประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามาตลอด ตั้งแต่ต้นรัชกาลจนปัจจุบัน
ค่ะคุณฟังค่ะที่ได้ฟังไปนั้นก็คือ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนะคะซึ่งได้กล่าวถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แล้วก็เล่าถึงประสบการณ์ที่เคยได้รับ เมื่อตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมทหารถึงแนวชายแดนที่ตาพระยานะคะ แล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยนะคะเราจะคุยกับคุณศศิพรปานิกบุตรผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานกปรสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสิริวพรค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็ฟังแล้วก็ประทับใจจริงๆนี่อยากถามนิดนึงคุณศศิพรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือช่วงนี้จะมีงานกิจกรรมแล้วก็นิทรรศการต่างๆนี่หลายกิจกรรมเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คุณศศิพร
ใช่ค่ะ
มีข่าวไหนที่อยากฝากไว้ไหม
ค่ะก็มีสองเรื่องวันนี้นะคะก็ที่สวนหลวงร9 มีจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติอยู่แล้วนะคะในงานพันไม้งามอารามสวนหลวงร9ทางสำนักงานกปรก็ไปจัดในเรื่องของศาสตร์พระราชาตามวิถีพอเพียง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็มีประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์รอบชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทาน
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ
สมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ
ค่ะ
ก็กำลังเด็กๆกำลัง โชว์กันอยู่ค่ะกำลังรอบตัดสินเข้าทีมสุดท้ายนะคะแล้วก็มีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าแล้วก็สมเด็จพระเทพ
ค่ะ
รัตน์ เรื่องของดินโลกวันดินโลกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้อะไรนะสมญานามจากนานาชาติใช่ใช่ค่ะค่ะและอีก
อ๋อ รับสมัญญานามมา สุดยอด
นิทรรศการหนึ่งที่ ทุกคนก็คงตั้งตารออีก2วันที่จะถึง
ค่ะ
วันที่11นะคะ
อ๋อ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ
ปั่นเพื่อพ่อ ค่ะ Bike for Dad
ค่ะ
ทางสำนักงานกปร.ก็ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมในส่วนของนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะทำดีแบบพ่อนะคะ
ค่ะ โอ้
ในนิทรรศการที่สนามเสือป่าค่ะก็จะมีตั้งแต่วันที่11ถึง13 ธันวาคมนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ลานสนามของ สนามเสือป่าพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็จะมีหลายกระทรวงทบวงกรมเลยนะคะที่มาร่วมจัดกิจกรรมมีทั้งหมด11หน่วยงานที่ได้ซุ้มนะคะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
ซุ้มแรกก็จะเป็นของสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะเล่าเรื่องราวของพระองค์ท่านที่ทรงงานแล้วก็เป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระบรมท่านพระราชทาน
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้กับงาน Bike for Dad เนี่ยนะคะแล้วก็มีของกระทรวงมหาดไทย
อ๋อ ค่ะ
นะคะกระทรวงกลาโหมทั้ง4เหล่าทัพทหารตำรวจ
ค่ะ
ทหารบกทหารเรือทหารอากาศนะคะ
โอ้เยอะเลย
ตชด.ด้วยใช่แล้วก็ของกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขนะคะก็จะเป็นภาพรวมของกระทรวงทบวงกรมต่า
อืม ค่ะ ค่ะ
งๆ
อันนี้ประชาชนสามารถที่จะเข้าไปชมได้ทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ ก็ ได้ค่ะได้ค่ะใช่ค่ะตั้งแต่
11 ถึง13
11เนี่ยคงยังไม่ได้จนกว่าท่านจะเปิดก่อนนะคะหลังจากค่ะเป็นงานพิธีเพราะว่าจะมีปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีปิดถนนพอหลังจากปั่นจักรยานเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อเป็นงาน วันเปิด อ๋อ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  ค่ะ
ท่านจะเสด็จพระดำเนินทอดพระเนตรนิทรรศการทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะกระทรวงเกษตรกระทรวงพลังงานกระทรวงคมนาคมนะคะสำนักงานกปร.เอง
ค่ะ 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 โอ้เยอะ <laughs> ด้วยอ่า
โดยจำลองศูนย์ศึกษาทั้ง6แห่งทั่วประเทศเลย
อ๋อ
ทั้ง
อ๋ออ๋อ
ห้วยฮ่องไคร้ที่อยู่ทางเหนือภูพานที่อยู่อีสานทางใต้นราธิวาสนะคะภาคกลางก็3ศูนย์ก็คือเขาซ้อนห้วยทรายแล้วก็คุ้งกระเบนมาให้เห็นเป็นของจริงเลยค่ะเป็นต้นไม้มีสัตว์น้ำมีพืชพันธุ์มีเกษตรทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ สุดยอด โอ้ โอ้โห ค่ะ อืม
นะคะหลังจากของกปร.เนี่ยก็จะรวมกับปิดทองหลังพระซึ่งจะเป็นผลสำเร็จของการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็จะมีของกระทรวง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
การท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศนะคะรางวัลที่นานาชาติสรรเสริญพระองค์ท่านกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระทรวงพัฒนาสังคมและพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ชายแล้วก็กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะแล้วก็จบสุดท้ายด้วยภาพรวมของการปั่น
ความมั่นคงของมนุษย์ อืม โห โห เยอะมาก
จักรยาน
อ๋อ
ของทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกที่
อืม ค่ะ
ช่วยกันเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านในวันที่ 11 ที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ โอ้โห โอ้โห
ก็นิทรรศการทุกหน่วยงานเนี่ย
ค่ะ
นำเรื่องราวดีๆของแต่ละหน่วยงานมาเสนอให้ประชาชนได้เห็นว่าพระองค์ท่านทำ
ค่ะ
เกี่ยวกับ งานพัฒนาให้บ้านเมืองยังไงบ้างนะคะ
เรียกว่ามีทุกด้านเลย
ก็ เชิญชวนใช่ทุกด้านเลยทุกกระทรวงเลยประชาชนเข้ามาได้เลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ตั้งแต่
น่าจะเช้าเลยนะ
9โมงเช้าใช่9โมงเช้าจนถึง5โมงเย็น
อ่า ค่ะ
จากนั้นหลังจากดูนิทรรศการเสร็จสามารถไปชมโขนต่อได้นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
สุดยอดทีนี้โอ้โหนี่ แป๊บๆนี่เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ก็
เหลือ2-3สัปดาห์เท่านั้นเอง
เป็น ใช่ช่วงกิจกรรม เดือนนี้ค่อนข้างเยอะมีหลากหลายกิจกรรมนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการเฉลิมพระเกียรติตลอดทั้งเดือนก็มีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ทางศูนย์กปรเองก็ได้ประสานหน่วยงานต่างๆในการจัดกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฉลิมพระเกียรติก็จะมีวันที่14อีกวันหนึ่งนะ
อ๋อค่ะ14เป็นงานอะไรคะพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต
ถ้าใครไปเที่ยว
อืม
ใช่ถ้าใคร หนาวๆขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็เข้าไปชมนิทรรศการ
อ๋อ
ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนา ห้วยฮ่องไคร้
ห้วยห้องไครเออเชียงใหม่
ด้วยค่ะ
อ่า
ค่ะ
สุดยอดแล้วเจอกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
<laughs> วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
เราเจอกันอีกทีวันพุธนะคะ
ค่ะค่ะพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา ได้เป็นประจำทุกวันพุธ 11:15 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุจส.100สนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ